สวัสดีครับ ผมเดย์พรีเมียมครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อีซูซุเราได้สรรสร้างมาอย่างดีเลยสำหรับเฉพาะสายซิ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมีรุ่นที่แนะนำคือ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมตัวนี้นะครับสายซิ่งไม่ควรพลาด เดี๋ยวยังไงวันนี้เดย์พรีเมียมแนะนำรอบคันนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆ วันนี้นะครับผมจุดแรกนะครับวันนี้นะครับที่จะมารีวิวตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมอาจจะมีด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็นสเปคเกี่ยวกับตัว S อยู่นะครับที่ว่าไฟหน้ายังไม่ใช่โปรเทคเตอร์นะครับตัวนี้ยังเป็นไฟธรรมดาอยู่นะครับผมแต่ก็ยังให้ความสวยงามแล้วก็ลงตัวอยู่นะครับผมแล้วนะครับมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเรานะครับเนี่ย ตัวเนี้ยจะโป่งจะโป่งมากกว่าเดิมนะครับ ตัวเก่ายังจะเรียบ แต่ตัวเนี้ยจะมีความใหญ่มากขึ้นดูสวย แล้วก็ปราดเปรียวมากขึ้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายตัวเนี้ยออกแบบได้แบบ สวยงามมากผสมผสานกับเกี่ยวกับตัว body ได้สวยงามนะครับผมไฟท้ายตัวเนี้ยเราดีไซน์ค่อนข้างเรียกว่าทันสมัยเลยนะครับผมฝากระโปรงฝากระโปรงของเรานะครับตัวนี้นะครับผม สะดวกในการเปิดนะครับ ใช้งานง่ายเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะครับผมแต่ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะว่าเราจะแถมอุปกรณ์ตกแต่งให้ลูกค้าครบนะครับเดี๋ยวโปรโมชั่นเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายๆคลิปนะว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง แต่วันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันด้านภายในนะครับ ตัวนี้แคปของเราก็เปิดได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ตัวเนี้ยห้องโดยสารค่อนข้างกว้างอ่ามาดูดีไซน์ในเรื่องเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ทางวิศวกรได้ออกแบบให้โอบกอดของเราเรียกว่าสวยงามมากเหมือนเบาะรถนักแข่งเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเราจะมีถุงลมนิรภัยสองลูกคู่หน้านะครับให้กับทุกๆรุ่น ส่วนเกียร์ของเราจะเป็นหกเกียร์นะครับหกเกียร์เกียร์ถอยหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับดูช่วงทรงเกียร์จะสั้นมากนะครับผมก็ยังมีเครื่องเล่นแล้วก็ ยู เอส บี ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเหมือนเดิมอ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันเลยนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นจากอีซูซุซอแสงมงคลสายเอเชียนะครับวันนี้โปรเริ่มต้นดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผ่อนนานสบายถึง แปดสิบสี่ งวด หรือดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับเอาใจสำหรับลูกค้าสายซิ่งทุกๆท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เก้า สี่ หก สาม เดย์พรีเมียมยินดีให้บริการ วันนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส ฝากให้ลูกค้าทุกๆท่านไว้ในใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ